สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับนุ่นสวนขวัญข้าวนะคะ วันนี้นุ่นจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาชมโชคเก้าชั้นด่างนะคะ ทุกคนนี่เลย ตัวนี้นะคะเป็นโชคเก้าชั้นด่างไซส์ baby นะคะ อยู่ในกระถางสามนิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแม่ชมพูทั้งหมดนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ชมพูทุกต้นนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ จะมีอยู่ประมาณกระถางละ สามถึงสี่ ใบนะคะ ตัวนี้นะคะกระถางราคากระถางละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามดูภาพเพิ่มเติมกับนุ่นได้นะคะ ส่วนตัวไหนที่ไม่ติดชมพูนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ เรามีจำนวนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ช่องสวนขวัญข้าวด้วยนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะมีคลิปดีๆมาฝากพี่ๆทุกคนนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาหานุ่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ